สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถ10ล้อหางปลาเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถ10ล้อเทรลเลอร์นะครับผม เป็นเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับเป็นหน้ายาวเจ้าคุณปู่นะครับผม ท้ายยิงด้วยไฮดรอลิกนะครับ หางสวยครับคันนี้หางสวย รถคันนี้เอกสารคู่มือไม่มีนะครับผม เครื่องดีนะครับรถขับได้วิ่งได้ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเบาๆครับคันนี้ราคาเบาๆ ต่อที่อู่ไหนเนี่ยอู่แดงอะไร ใช่อู่แดงอะไรทางพาดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับผม เป็นเจ้าคุณปู่อีกคันนะครับ10ล้อหน้ายาว ตัวนี้เป็นเครื่อง isuzu 6BB นะครับ145แรงครับผม ไม่มีแบตเตอรี่เลยครับนะ ไม่มีแบตเป็นปั๊มคอสั้นนะครับ เป็นระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ คานหน้าก็ยังเป็นของ TX เดิมๆอยู่ครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคานหน้ากว้างนะครับ คานหน้าเดิม ใช้เป็นยาง900ขอบ20นะครับสภาพล้อหน้าด้านขวาสภาพยางไม่สวยนะครับโอ้ ลากมาถึงบ้านได้ไงครับเนี่ย เป็นยางผ้าใบนะครับ สภาพยางหน้าด้านซ้ายก็ไม่สวยนะครับไม่สวย เป็น สภาพหัวเก๋งก็ แก้มด้านซ้ายก็พอดูได้นะครับแต่ว่าแก้มด้านขวาเป็น มีรอยบุบนะครับ สภาพตามกาลเวลานะครับผม สภาพยางหลังด้านขวา ไม่สวยครับผม ไม่สวย เดี๋ยวผมพาดูสภาพยางก่อนนะครับ ยางไม่สวยนะครับ ก็แท่นโบกี้เป็นแท่นของ TX เดิมๆนะครับคันนี้ เดิมๆเป็นลูกหมากแปะนะครับ ใช้เป็นยาง900ขอบ20ทั้ง10เส้นนะครับ ยาง10เส้นไม่มีเส้นสวยสักเส้นเลยนะครับผม ยางไม่สวยทั้ง10เส้นเลยแต่ว่าคัดซีก็พอดูได้นะครับคัดซีพอดูได้ หางนี้สภาพดีครับหางสวย เกียร์กลางสโลไม่มีนะครับ เป็น TX เพลาเดียวนะครับ ลูกหมากแปะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ TX 5 เกียร์นะครับกันนี้ น่าจะใช่ไหม ครับผมใช่ครับผมเป็นเกียร์ TX 5 เกียร์เดินหน้าครับ คันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูคัดซีฝั่งทางด้านโน้นก่อนนะครับ ว่าพอใช้ได้ไหม ใช้สลิงดึงหางไว้นะครับ หางก็เป็น ระบบไฮดรอลิกยิงหางขึ้นลงนะครับ ดูสภาพคัดซีด้านขวาครับ คัดซีพอได้นะครับคัดซี ไม่ถือว่าผุไม่ถือว่าพังนะครับ ระบบเบรกลมดูดนะครับระบบเบรกลมดูด แต่ว่าสีสันสวยนะครับ เพ้นลายได้สวยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเทรลเลอร์ ขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือว่าขึ้นแมคโครประมาณ 120 ก็ได้นะครับคันนี้ ราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่ถึง150,000นะครับ เอกสารชุดโอนไม่มีนะครับผม เปิดขายอยู่ในราคา 135,000 บาทนะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับ ผมเปิดขายอยู่ในราคา 135,000 บาทนะครับผมคันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ